สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนี่ก็ลอดตลาดสวนดอกไม้บ่ ตลาดหยัง
ปากคลองตลาด
ปากคลองตลาดนะก็มีขนมนะครับผมท่านผู้ชมมีดอกไม้ ก็มีของกินเยอะนะ ก็เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่นะครับผม ว้าว นี่ก็ขนมเลยนะครับผมนะ โอ้อยากอย่างนี้เลยนะครับนะ โอ้น่ากินจังเลย บาร์บีเตอร์ก็เห็นอึ้งเลยนะ นี่ก็สวนดอกไม้นะครับผม
อ๋อเมื่อกี้โทรหาอยู่ นางไม่รับอยู่นางบอกว่ารับ
ก็นี่สวยมากๆนะครับดอกกุหลาบนะ
ตรงกุหลาบที่เป็นกล่องแดง
โอ้โห นี่นะครับผมตอนนี้ก็ มีร้านขายกับข้าวนะ ครับผมนี่ดอกไม้นะครับ เป็นสวนดอกไม้เลยนะดอกกุหลาบนะครับผม นี่นะครับก็มีขนมจีนนะ นี่นะครับกล้วย มันนี่บุโฮมากเลยนะครับนะ สั้นเสยยางไปโอ้ ว้าว ฮะ อ๋อ ไหน
ข้ามนี่ไปข้าม
ข้ามฝั่งนี่เหรออ๋อไปครับผม เดี๋ยว ครับ เขา เลาะทางนี้เหรอ เป็นตะกล้องให้ไหม มา
อะไร
เป็นตะกล้องให้ <laughs> ที่ชื่อให้ ก็ อันนี้นะสวนดอกไม้เนาะเยอะมาก อันนี้ขาย20เหรอ
อืม
เป็นดอกแครหรือดอกเทียม
ดอกแท้
อ๋อ อธิบายให้หน่อยสิเพราะว่าเรามาครั้งแรกนะ
นี่ก็คือเป็น ตลาดปากคลองตลาดนะพี่น้องเนาะเป็นตลาดดอกไม้ที่ หลายก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ไปที่มากก็แวะ ส้มแวะซื้อได้เด้อพี่น้องนี่ส่วนมากก็ อาจจะเป็นหนุ่มๆสาวๆนะพี่น้องเนาะไปถ่าย ซื้อไป โอ้ย
รุดเหรอ ฮะ
หลุดแล้ว
รุด
ซื้อไปถ่ายนะถ่าย <laughs> ไปถ่าย รูปอยู่ สะพานพุทธหรือสะพานพระปกนะพี่น้องเนาะ นี่ ไปที่มากก็ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้สวยๆงามๆนะพี่น้องนะ นี่นะ
เอาเลยแหละเดี๋ยวถ่ายไปก่อน
นี่เด้อพี่น้อง สดๆเลยนะพี่น้องเนาะ สดๆเลย ไปที่มากก็ มาซื้อได้นะพี่น้องเนาะปากคลองตลาดนะพี่น้องนะ ซื้อได้เด้อ
แดง 160 บาทชมพู80 บาทค่ะ
นี่ครับพี่น้อง ว้าวนี่ ดอกไม้หลายอะไรพี่น้อง ไปที่มากก็ ซื้อได้นะครับผมนะ
เอา
นี่ครับ
อะไรมาเย็บเนาะ
โอ้โห นี่นะ เจ้ามือก็ย่างก่อนเด้อพี่น้องนี่เจ้ามือเด้อนี่
สวนดอกไม้
เดินตรงดิ ว้าว สดๆเลยพี่น้อง
อันนี้ก็มาครั้งแรกเลยนะฮะก็เห็นนี่อันนี้ก็มาครั้งแรกว่าเห็นมีสวน แดง ดอกไม้ดอกอะไร
ไปมาครั้งแรกตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆครับ
ตื่นเต้นว่ะ
แม่
ครั้งแรกเนาะ
เพราะว่าบ่เคยเห็นแบบสวนดอกกุหลาบแล้วก็ดอก ดาวเรืองแนวนี้เนาะบรรยากาศครับเนาะ โซนนี้ มีดอกดาวเรืองเนาะงามนะครับเนาะ ดอกดาวเรือง สวยมากๆเลยครับ
เป็นตลาดที่ดอกไม้หลายพี่น้องนี่คือดอกดาวเรืองสดๆเลยนะพี่น้อง
เป็นดอกตะเวน
เอ้ยดอกตะเวนเหรอ
ดอกตะวัน
<laughs> ดอกตะวัน
ดอกตะวัน
เนี่ยว่าผิด
นี่ดอกดาวเรืองนี่ อันนี้ดอกยังดอก กล้วยเหรอ
อันนี้ดอกอย่างนี่กล้วยไม้
กล้วยไม้ ไปตรงไหนต่อ
ตอนนี้เราจะไป
ใกล้จะถึงยัง ตอนนี้ถึง
สะพานพระปกเกล้า
อ๋อนี่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ถึงสะพานพุทธนี่
วันนี้มา
ก็เดินมาทางนี้ก็จะเป็น
แบบนี้เนาะ กระเป๋าขาดสองตัวสองฝั่งเลย เออเบิ่งเอามานี่เบิ่งสภาพนี่พี่น้อง
<laughs>
กระเป๋าขาดไง กระเป๋าขาดข้างในก็ใส่กับดานเราโอ้สุดยอดเลยนะ อันนี้เป็นตึกอะไรครับนี่
อันนี้เหรอบ่ฮู้ชื่อคือกันเด้อ
อ๋ออันนี้เป็นวัดอะไรครับนี่
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่า
บ่ฮู้คือกัน
บ่เคยมาคือกันเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อนี่วงเวียนบ่ครับ
นี่วงเวียน สะพานพุทธเด้อพี่น้อง
นี่นะครับ
นี่เด้
ถนนเมืองไทยนะ
อถนนเมืองไทยนะพี่น้อง
สวยมากๆนะครับผม ว้าว
นี่คือถนนเมืองไทยนะครับว่า
สวยจริงนะครับท่านผู้ชม
สวยจริงๆนะครับผม
นี่แค่วงเวียนนะ
สวยมากๆเลยนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามไปนะครับผมนะ
นี่กำลังจะข้ามถนนเนาะรถมาหลายนะนี่ ตามได้นะครับ
นี่นะครับ
ก็โซนนู้นก็เป็น้
โอ
สนาม เล่นนะเรานะ
นี่นะครับ
เราข้ามได้ใช่ไหม นี่เราขึ้นไปตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่ไม่ใช่นี่สะพานพุทธเราต้องเดินไปอีกสะพานหนึ่งนะ
สะพานพุทธมันอยู่ใกล้กันไม่ใช่เหรอ
ใกล้กันแต่นี่
เหรอ
<laughs>
อ๋อ เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้ก็ได้นี่
อืม อืม
หันหน้ามานี่เลย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกันนี้ก็เที่ยวมาทั้งวันทั้ง มัดมือเนาะวันนี้เนาะ นี่แหละครับผมบรรยากาศของเมืองไทยนะครับก็มันจะมาเก็บขยะเนาะจะมาทำความสะอาดนะครับนะ ก็มาตอนนี้อยู่จุดไหนครับผม
สะพานพุทธ
อยู่ที่สะพานพุทธนะครับผมก็
วงเวียนสะพานพุทธ
อยู่วงเวียนสะพานพุทธนะครับก็บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะให้พี่น้องและ FC มาให้กำลังใจเบิ่งคลิปให้บ่าวปีเตอร์เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวและชาวไทยเนาะก็ชาวต่างประเทศครับผมบ๊ายบาย